สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกครั้งนะครับผมที่ช่อง Temco AP Channel นะครับผม แล้ววันนี้เราก็จะมาพบกับการเล่านิทานสอนใจแล้วนะครับผมซึ่งเรื่องนี้นะฮะมีชื่อว่า ชายหนุ่มหัวขโมยครับ ที่สนามบินนานาชาติระดับโลก มีนักธุรกิจหญิงแต่งตัวดีจำเป็นต้องรอเวลาถึง 3 ชั่วโมง ในการเปลี่ยนเครื่องบินเพื่อไปจุดหมายปลายทางของเธอ เธอจึงตัดสินใจเดินไปซื้อหนังสือหนึ่งเล่มและคุกกี้หนึ่งห่อ และเตรียมหาที่นั่งเพื่ออ่านและกินข้าวเวลาไปพลางๆ เธอกวาดสายตามองหาที่นั่งได้หนึ่งแห่ง เมื่อนั่งลงก็เตรียมหนังสือและคุกกี้ เพื่ออ่านและกินไปพลางๆ เธอสังเกตเห็นว่าข้างๆเธอมีชายหนุ่ม ซึ่งนั่งเหยียดกายอย่างไม่สนใจใคร ว่าจะมีใครนั่งข้างๆเขา ขณะที่เธออ่านหนังสือ ชายหนุ่มก็หยิบขนมคุกกี้ออกจากถุงซึ่งวางอยู่ระหว่างคนทั้งสอง และกินมันอย่างละชิ้น เธอมองด้วยความโกรธแต่ก็ไม่ต้องการทำให้เรื่องวุ่นวาย เธอจึงทำเป็นไม่สนใจ และเริ่มรู้สึกเบื่อที่จะกินคุกกี้ และเฝ้ามองนาฬิกาในขณะที่ชายหนุ่ม ซึ่งเป็นผู้ขโมยและยังอายกำลังกินมันให้หมดสิ้นไป เธอเริ่มโมโหและคิดในใจว่า
ถ้าฉันไม่ใช่ผู้ดีมีการศึกษาแล้วละก็ ฉันจะชกหน้าไอ้เจ้าหมอนี่ให้แหลกไปเลย
ทุกครั้งที่เธอหยิบกินหนึ่งชิ้น ชายหนุ่มก็หยิบมันกินหนึ่งชิ้น ทั้งสองส่องสายตามองกัน เมื่อคุกกี้เหลือเพียงชิ้นสุดท้าย เธอหยุดและอยากรู้ว่าชายหนุ่มมาทำอย่างไร ชายหนุ่มค่อยๆหยิบคุกกี้ชิ้นสุดท้ายและหักออกเป็นสองชิ้น ส่งให้เธอครึ่งชิ้นและกินเองครึ่งชิ้น เธอรับจากชายหนุ่มอย่างรวดเร็วและคิดในใจว่า
เขาช่างเป็นคนที่ไร้มารยาทสุด ๆ ช่างไร้การศึกษา ไม่มีแม้แต่คำพูดขอบคุณซักคำ
เธอลุกขึ้นหยิบข้าวของทั้งหมดและตรงไปยังประตูขึ้นเครื่อง ไม่แม้แต่จะเหลียวหลังกลับมามองหัวขโมยผู้ไร้มารยาทซึ่งยังนั่งอยู่ที่เดิม ภายหลังจากขึ้นเครื่องและนั่งประจำที่อย่างสบายแล้ว เธอก็หยิบหนังสือที่ค้างอยู่ขึ้นมาอีกครั้ง ในขณะที่หยิบหนังสือออกจากกระเป๋า ก็พบว่ามีคุกกี้หนึ่งห่อ เธอตกใจมาก ถ้าคุกกี้ของเธอยังอยู่ที่นี่ ก็แปลว่าคุกกี้ห่อนั้นเป็นของชายหนุ่มที่แบ่งให้เธอกิน เธอลุกขึ้นทันทีและวิ่งออกจากเครื่องไปยังที่นั่งของชายหนุ่ม แต่คงเหลือแต่ที่นั่งว่างเปล่า มันสายไปเสียแล้วที่เธอจะได้ขอโทษชายหนุ่ม ระหว่างเดินกลับขึ้นเข้าเครื่อง เธอรู้สึกเจ็บปวดหัวใจ เธอนั้นเองที่ไร้มารยาทเป็นหัวขโมยที่ไร้การศึกษา จะมีสักกี่ครั้งในชีวิตของเราที่ค้นพบในภายหลังว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นการเข้าใจผิด มีกี่ครั้งในชีวิตที่เราขาดความไว้วางใจผู้อื่น และทำให้เราตัดสินใจผู้อื่น จากความเย่อหยิ่งของเราเอง ซึ่งห่างไกลจากความเป็นจริงมากมายนัก